บอลไทย U17 ลุ้นไปฟุตบอลโลกส่องคู่แข่งรอบ 8 ทีมศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 บอลไทย U17 ลุ้นไปบอลโลกหลังผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี หลังทีมชาติไทยเฉือนชนะเยเมน 1-0 เข้าไปรอพบทีมอันดับ 2 ของกลุ่ม B ทีมชาติไทยในฐานะแชมป์กลุ่ม A หลังเฉือนชนะเยเมน 1-0 เกมนี้ไทยมาได้ประตูชัยนาทีที่ 90+5 จากธนกิจล้อมนาคทำให้แข่ง 3 นัดชนะรวดมี 9 คะแนนเต็มแซงคว้าแชมป์กลุ่ม A ได้สำเร็จโดยจะเข้าไปรอพบทีมอันดับ 2 ของกลุ่ม B ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายวันที่ 25 มิถุนายนนี้เวลา 21 นาฬิกา ณ สนามปทุมธานีสเตเดียม ส่วนอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันมาเลเซียชนะสปป.ลาว 2-1 อย่างไรก็ตามทั้งคู่กระเด็นตกรอบ สรุปตารางคะแนนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี กลุ่ม A ที่ 1 ไทย แข่ง 3 นัดชนะ 3 นัดมี 9 คะแนน ที่ 2 เยเมน แข่ง 3 นัดชนะ 2 แพ้ 1 มี 6 คะแนน ที่ 3 มาเลเซีย แข่ง 3 นัดชนะ 1 แพ้ 2 มี 3 คะแนน ที่ 4 สปป.ลาว แข่ง 3 นัดแพ้ทั้ง 3 นัดมี 0 คะแนน หลังจบเกมพิภพอ่อนหมอหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย U17 กล่าวว่า เกมนี้เป็นเกมที่ยากพอสมควร มันยากในทุกๆเกม ก็ต้องขอบคุณทีมงานสตาฟทุกคนที่ทำงานกันอย่างหนัก ที่สำคัญคือเด็กๆที่เชื่อมั่นในทีม เชื่อในเพื่อน เชื่อมั่นในตัวเองที่พยายามหนักมาก ทุกเกมเป็นเกมที่ยากของไทยเสมอ ทุกคนก็สามารถผิดพลาดได้ แต่เราผิดพลาดตรงไหนก็ต้องหาให้เจอ เรามีทีมงานสเกลที่คอยช่วยปรับปรุงให้มันดีขึ้น เกมนี้มันยากขึ้นเรื่อยๆและหนักทุกเกม แต่เราก็ต้องเช็คสภาพผู้เล่นด้วย ผมมั่นใจในโค้ชโจ โค้ชฟิตเนสของเราที่จะฟื้นฟูสภาพเด็กให้มีความพร้อม และเกมที่ต้องเจอกับอีกสายเราจะพยายามทำการบ้าน สำหรับพัชรพลเหล็กกุลกัปตันทีม เขาก็ทำงานหนักมาทั้ง2เกมทำให้เขามีอาการบาดเจ็บบ้าง แต่เขาเจ็บแค่กาย แต่หัวใจเขาไม่เจ็บ พร้อมจะช่วยเหลือทีมได้อย่างสบาย เด็กได้แสดงให้แฟนบอลชาวไทยเห็นแล้วครับ ว่า Dekthai ของเรามีความสามารถและก้มหน้าก้มตาที่จะเล่นในเกมที่กดดันแบบนี้ เราต้องการชนะในทุกเกม สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทย U17 ในรอบ 8 ทีมสุดท้าย จะไปรอพบกับทีมอันดับ 2 ของกลุ่ม B ณ สนามปทุมธานีสเตเดียม ในวันที่ 25 มิถุนายนนี้เวลา 21 นาฬิกาถ่ายทอดสดทาง True ID หากเอาชนะได้ก็จะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีทันที สำหรับฟุตบอลเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 10 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม โดยจะมีการหาเจ้าภาพอีกครั้ง สถานการณ์ในกลุ่ม B ที่เกี่ยวข้องกับทีมชาติไทยณตอนนี้จ่าฝูงเป็นเกาหลีใต้ที่ชนะ 2 นัดรวดมี 6 คะแนน อันดับ 2 อิหร่านมี 4 คะแนน อันดับ 3 กาตาร์มี 1 คะแนน และอันดับ 4 อัฟกานิสถานที่แพ้รวดและตกรอบแน่นอนแล้ว เจชนาธิปร่ายยาวขอบคุณฟอนตาเล่อวยพรขอให้กลับไปคว้าแชมป์ ชนาธิปสงกสินดาวเตะทีมชาติไทยร่ายยาวถึงความรู้สึกที่มีในหัวใจหลังจากที่โบกมือลาคาวาซากิฟอนตาเล่มุ่งหน้ากลับไปเล่นในบ้านเกิดกับบีจีปทุมยูไนเต็ดโดยที่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับการย้ายทีมครั้งนี้ ผมต้องย้ายไปบีจีปทุมยูไนเต็ด FC แบบถาวร นับตั้งแต่ที่ผมได้เป็นผู้เล่นของคาวาซากิฟอนตาเล่ผมมีความสุขมากและรู้สึกขอบคุณในการสนับสนุนอย่างอบอุ่นของแฟนๆ ผมอาจไม่ได้อยู่กับฟอนตาเล่นานเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าผมได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนทั้งกับผู้จัดการทีมสตาฟและบรรดาผู้เล่น ซึ่งผมรู้สึกขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากทุกคน แม้ว่าผมจะต้องออกจากฟอนตาเล่กลางฤดูกาลแต่ผมก็ภูมิใจที่มีชื่อของผมจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของคาวาซากิฟอนตาเล่ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้ลงสนามในฐานะนักเตะของฟอนตาเล่จากนี้ไปผมขอสนับสนุนคาวาซากิฟอนตาเล่ในฐานะแฟนบอลของพวกเขา ขอให้สโมสรบรรลุเป้าหมายในการคว้าแชมป์เจลีกกลับคืนมาผมขอให้พวกคุณโชคดี ปิดห้องเคลียร์ใจ 2 ชั่วโมงเจชนาธิปและโอนิกิเผยฝั่งเส้นสุดท้ายก่อนย้ายทีม ยืนยันอย่างเป็นทางการออกมาแล้วว่าเจชนาธิปสงกสินเพลย์เมคเกอร์เบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยบอกอำลาคาวาซากิฟอนตาเล่ย้ายเข้าสู่อ้อมกอดของบีจีปทุมยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อย แหล่งข่าวภายในสโมสรคาวาซากิฟอนตาเล่เผยว่าก่อนจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นเจและโอนุกิกุนซือของฟอนตาเล่ได้มีการเคลียร์ปัญหาคาใจกันโดยใจความบางส่วนนั้นเจได้ถามว่าทำไมเขาถึงไม่มีโอกาสได้ลงเล่นสม่ำเสมอและทำไมเขาจึงถูกเปลี่ยนออกทุกนัดทั้งที่บางนัดเขาเล่นได้ดี ซึ่งโอนิกิได้ตอบแบ่งรับแบ่งสู้ว่าเขาคิดว่าเจน่าจะใช้แรงเยอะไปในการเล่นจึงมีการเปลี่ยนออกและเขาเสียใจที่หลายนัดไม่ส่งเจลงสนามเพราะเขาคิดมากเกินไปคิดนู่นคิดนี่จนทำให้ตัดสินใจไม่เอาลง แต่สิ่งที่เขาอยากให้เจทำคือการเล่นเกมรับแบบหนักหน่วงแต่เจยังทำไม่ได้แบบที่เขาต้องการ ขณะเดียวกันโอนิกิก็ได้เปิดใจว่าเขายอมรับว่าเสียใจที่ไม่สามารถรีดศักยภาพความสามารถของเจออกมาได้อย่างเต็มที่ซึ่งตัวเขายอมรับว่าเจคือ1 ใน 3ของนักเตะฟอนตาเล่ที่เขาคิดว่าเก่งที่สุดอีก2คนคืออีเอนากะและเรียวตะโอชิมะเพียงแต่เขาไม่สามารถทำให้เจโชว์ฝีเท้าออกมาได้ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ การเปิดใจครั้งนี้แหล่งข่าวเผยว่าเจ ยืนยันไม่มีอะไรติดค้างกันเขาไม่โกรธและไม่เกลียดโอนิกิเพราะอาจจะคิดไม่เหมือนกัน ซึ่งฝั่งเส้นสุดท้ายที่ทำให้เจตัดสินใจยุติเกมอาชีพในเจลีกก็คือเกมลูวานครับที่ฟอนตาเล่บุกเยือนอุระวะเรดไดมอนด์โดยเจไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆแต่ไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและสำรองทำให้เจ้าตัวตัดสินใจอำลาทีมเพราะขนาดบอลถ้วยที่ปกติจะส่งนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นในลีกลงเล่นตัวเองก็ไม่มีชื่อทั้งที่สภาพร่างกายสมบูรณ์นี่จึงเป็นที่มาของการอำลาฟอนตาเล่และอำลาเจลีกอย่างเป็นทางการ ข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจากกรณีที่บอสตาล พงศิริ ถาราชวงศ์ศึกประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์ถูกจับฐานฟอกเงินจากปฏิบัติการของตำรวจ PCT ล่าสุดไทยลีกลำพูนวอริเออร์จะได้เล่นไทยลีกต่อแม้ประธานสโมสรเพิ่งจะโดนจับ บิ๊กแชมป์กรวีปริศนานันทกุลรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยลีกเปิดเผยถึงกรณีนี้ว่า ต้องแจ้งว่ามันเป็น2กรณีการจดทะเบียนของสโมสรเป็นนิติบุคคลไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง เมื่อพงศิริถูกจับดำเนินคดีมันอยู่ในกระบวนการของตำรวจกระบวนการยุติธรรมยังไม่ตัดสินว่าพงศิริผิดจริงหรือไม่หากผิดจริงก็เป็นเรื่องของบุคคลไม่เกี่ยวกับสโมสรลำพูนวอริเออร์เพราะทีมไม่ได้จดทะเบียนจัดตั้งในนามของบอสตาลแต่เป็นในนามของลำพูนวอริเออร์ ต้องบอกว่าตอนนี้ทางบริษัทไทยลีกยังทำอะไรไม่ได้เพราะอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายและทางลำพูนวอริเออร์จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล หากมีบทลงโทษตามอำนาจของศาลจะออกมาเป็นอย่างไรเราจึงจะต้องปฏิบัติตามนั้น ข่าวล่าสุดลำพูนวอริเออร์เพิ่งประกาศว่าบริษัท LC หินอ่อนไทยแลนด์จำกัดได้เข้ามาเป็นผู้บริหารหลักรายใหม่ของสโมสรแทนผู้บริหารชุดเก่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พีทีประจวบ FC ประกาศต่อสัญญาซามูเอลโรซากองหน้าตัวเก่งของทีมออกไปอีกปีเพื่อสู้ศึกลีโอไทยลีกในฤดูกาลหน้า โดยเจ้าตัวได้แยกทางกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนย้ายมาร่วมทัพต่อพิฆาตและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนเป็นตัวหลักที่ทีมขาดไม่ได้ สำหรับพีทีประจวบ FC เสริมทัพไปแล้ว9รายประกอบไปด้วยรัตนัยส่องแสงจันทร์สารัตน์กัญญโรจน์จิรพันธ์ผาสุขขันธ์ศิริศักดิ์ไฟดง พันธมิตรประพันธ์สารัตน์ปองสุวรรณ ปฐมชัยเสือสกุลชุติพลทองแท้และชอนเบนแฮมซาเบตกา เสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดประกาศเปิดตัวอักบานาบาสกุนซือสิงคโปร์วัย 47 เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ ลุยไทยลีกฤดูกาลหน้า ความเคลื่อนไหวของทีมแชมป์ไทยลีก 2 น้องใหม่ไทยลีก 1 หลังล่าสุดต้องเสียธงชัยสุโกกีออกจากตำแหน่งทำให้ต้องหาเฮดโค้ชคนใหม่ก่อนประกาศแต่งตั้งอดีตโค้ชอุดรธานี FC อย่างอักบานาบาสเป็นกุนซือคุมทีมลุยไทยลีกในฤดูกาลหน้า อักบานาบาส ชาวสิงคโปร์วัย 47 จะเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนอย่างเป็นทางการ โดยมีดีกรี AFC Pro License ผ่านงานคุมทีมระดับชั้นนำในสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกอาทิเช่นแทมเปเนสโลเวอร์และบาเลสเตียคาซารวมไปถึงทีมในต่างแดนอย่างโกลบอลเซบูจากฟิลิปปินส์และเจไนซิตี้ในอินเดีย และทีมแรกในประเทศไทยอย่างอุดรธานี FC ก่อนตกปากรับคำคุมทีมลุยศึกไทยลีกเป็นครั้งแรก สุพนัทเตรียมเดินทางสู่อังกฤษเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ สุพนัทเหมือนตาเตรียมบินไปอังกฤษ 26 มิถุนายนนี้เพื่อเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้และโอกาสจารึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกที่เล่นในลีกอาชีพอังกฤษ ก่อนหน้านี้สุพนัทเหมือนตาดาวรุ่งตัวเก่งของบุรีรัมย์ได้มีโอกาสไปฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ถึง 2 ครั้งและทำผลงานได้น่าประทับใจ ก่อนเนวินชิดชอบประธานสโมสร ก็ได้ออกมาเปรยมาสักพักแล้วว่าเจ้าแบงค์จะได้ย้ายไปค้าแข้งในถิ่น King Power กับเลสเตอร์ซิตี้ ล่าสุดยืนยันวันเดินทางไปเลสเตอร์ซิตี้ของสุพนัทเรียบร้อยโดยจะเดินทางไปในวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายนเวลา 3 ทุ่มณ สนามบินสุวรรณภูมิ และมีโอกาสลุ้นเป็นแข้งไทยคนแรกที่จะได้ลงเล่นในลีกอาชีพอังกฤษ หลังเตรียมเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพ บวกกับกฎใหม่ของ FA ที่อนุญาตให้สโมสรใส่ชื่อนักเตะที่ไม่มี work permit ได้สูงสุด 4 คน เปิดทางให้สุพนัทสามารถลงสนามช่วยเลสเตอร์ซิตี้ได้ทันทีในเกมเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้าโดยที่ไม่ต้องถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นที่อื่นก่อน และเป้าหมายปลายทางจากนั้นตอนนี้เจ้าตัวคงอยากจะอยู่ด้วยกับเลสเตอร์แน่นอนในฤดูกาลหน้า